สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้อง เกมชาวเกม World Robot นะฮะวันนี้ผมจะมา ทำให้ดูนะครับว่า โทรศัพท์ผมอ่ะมันก็แรมไม่ได้เยอะหรอก อะไรมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แล้วผมเล่นยังไงนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยกระตุกนะ อัปเดตมากี่รอบกี่รอบผมก็ยังเล่นสบายนะครับก่อนอื่นนะฮะเรามาดูที่แรมผมนะครับ ว่าของผมมีอะไรบ้างนะครับไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ นี่นะครับ รุ่น SGK-L22 นะครับเวอร์ชัน Android 10 นะฮะ แรมแค่4นะครับแรมแค่4ข้อมูล ที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์นะครับดูของเผื่องผมนะครับมีว่างอยู่ตั้ง 87.97 นะครับ ข้อมูลอยู่ก็แค่ประมาณนี้นะฮะแล้วมาดูนะครับว่าผมทำยังไง แรมแค่4เล่นได้สบายนะฮะ คือก่อนอื่นต้องความเข้าใจก่อนนะครับว่าโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์มันจะทำการประมวลผลสิ่งที่มันมีอยู่ก่อน ถ้าเรามีสิ่งที่พวกแอปพวกรูปพวกอะไรพวกนี้น้อยการประมวลผลก็จะเสร็จไวนะครับ แอปพลิเคชันพยายามก็จะอันไหนลบได้ก็ลบนะครับไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องโหลดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะโหลดไปทำไมนะฮะอย่างของผมก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับมีอยู่แค่ประมาณนี้แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ ดูรูปนะครับ บางคนนะครับมีรูปเป็นพันสองพันรูปจะลบก็เสียดายนะฮะ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเราจะทำยังไงนะครับดูของผมนะครับมีอยู่เท่านี้จริงๆนะฮะดู มีอยู่เท่านี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับรูปอ่ะมีอยู่พันสองพันรูปเราจะทำยังไง มาดูกันนะครับ ออกจากตรงนี้นะฮะออกจากแกลเลอรี่ออกไปนะครับทุกคนมันมีไลน์อยู่แล้ว เรามาดูนะครับไลน์เข้าไปที่ไลน์นะครับ เราจะเก็บรูปกันละ ปุ๊บ ไปที่รูปบ้านนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกลุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีคำว่าสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณนะครับสร้างไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดเลือกเพื่อนนะครับกดต่อไปนะครับหรือ skip นะครับ แล้วก็ชื่อกลุ่มนะครับผมตั้งชื่อว่า Lucifer นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า Lucifer นะครับ Lucifer FER Lucifer สร้างเรียบร้อย เสร็จแล้วคราวนี้เรามีกลุ่มแล้วนะครับเรามีกลุ่มแล้วเราก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็ปึ๊บ สร้างอัลบั้ม ทีเนี้ยเราจะสร้างอัลบั้มเราต้องการสร้างอัลบั้มสร้างอัลบั้มนะครับผมก็เลือกเลย อ่ะตัวนี้เป็นรูปที่ผมไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับต่อไป ออกกำลังผมใช้ชื่ออัลบั้มว่าออกกำลัง สร้างหนึ่งอัลบั้ม ตอนนี้ ผมมีรูปเก็บไว้ในนี้แล้ว นึกภาพออกไหมครับเราเอารูปเข้ามาเก็บไว้ในไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ออกจากไลน์ ตอนนี้รูปเราอยู่ในไลน์ละเราออกจากไลน์ ผมก็ไปที่แกลเลอรี่ใหม่ไอ้รูปที่ผมเอาลงไปคือรูปออกรังรูปไหน รูปไหนนะอ๋อรูปนี้ใช่ไหม ผมเลือกไปเลยตึ๊บ ลบนะครับ ลบปั๊บ เสร็จแล้วร้อยผมก็ตามไปลบอีกที่นึง ให้มันหมด ลบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมปั๊บ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็กดถังขยะ ขณะนี้อุปกรณ์ของคุณอยู่ในสภาพดีที่สุดแล้วแต่ เราก็ไปตัวที่ตัวเพิ่มประสิทธิภาพที่เขาแถมมากับเครื่องนะครับที่เขาแถมมากับโทรศัพท์แล้วกดที่ล้างข้อมูล นะมันกำลังสแกน สแกนเสร็จยังโอ้สแกนนานเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยมันมีขยะอยู่ตั้ง 1.17 GB กดล้างครับ เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่าเสร็จหรือยัง ยังครับยังไม่หมดจด ยังไม่หมดจดเพียงพอการทำงานมันยังมีการค้างของเอฟเฟกต์หน้าจอค้างอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วนี่เห็นไหม ลดลงมาละ 1.15 GB รอให้มันเป็นศูนย์ เรียบร้อยนะครับมันบอกล้างแล้ว 1.17 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกครับกดปุ่มโฮนออกได้เลยเสร็จแล้วคราวนี้ กดปุ่มปิดโทรศัพท์นะครับกดอย่างเงี้ยค้างไว้เลยอ้าวไม่ใช่นี่มันปุ่มเร่งเสียง <laughs> กดปุ่มปิดโทรศัพท์นะครับเพื่อให้แล้วก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดใหม่เพื่อให้มันทำการ restart นะครับ มันจะขึ้นมาตัวนี้ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นมาตรงนี้มันจะ restart เองนะครับกดค้างไว้10วิมันจะ restart เองนะครับ มันจะเป็นการล้างข้อมูลล้างความการเอฟเฟกต์การค้างของหน้าจอนะครับ แล้วทีนี้เราก็เข้าเล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะลื่นขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าทำแบบนี้แล้วมันยังไม่ลื่น มันอยู่ที่ว่าโทรศัพท์เราล้าไปละล้าสมัยไปละให้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ได้เลยนะครับถ้าอยากจะเล่นลื่นๆขอจบการ อธิบายเพียงเท่านี้นะครับ